พระธรรมเทศนาแผ่นที่เจ็ดสิบแปด ลำดับที่แปด โดย หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีชื่อเรื่องว่า หัวใจหลักของวัด
วันนี้เป็นวันที่สามสิบ เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดพระ ในวัดของเรา ยังครบ สี่สิบรูปสามเณรหนึ่งรูป แต่พระ ลงมาฉันวันนี้สามสิบเอ็ด งด ลงมาฉันสามสิบเอ็ดพระเณรนะ งดไปสิบรูปวันนี้ ทำไม ถ้าหลวงพ่อเอ๊ะพระทำไม สี่สิบ สี่สิบเอ็ดทั้งเณร ดูนับนับดู พระทำไมไม่ครบวา แล้วพระท่านอดอาหารท่านไม่ได้ลงมาฉันงดไปสิบรูปวันนี้ แล้วก็เมื่อกี้นี่หลวงพ่อได้ ถามไถ่พระ พอหลวงพ่อฟังสถานีวิทยุ เสียงธรรมของหลวงตาที่วัดของเรา พระที่ท่านเคยเฝ้าสถานีท่านก็ลงมาเข้าเวรศาลา และให้องค์อื่นเฝ้าแทน พอเฝ้าแทนก็กดผิดกดถูกไปกดสวิตช์ไฟ ไฟไม่เข้าสถานี สถานีก็เลยดับเลยทีนี้ ตัวเองก็พอกดแล้วก็ คงจะไปนอนเฉยนะวันนี้ยังไม่มาอีกอดอาหารต่อ <laughs> พอที่สุดหลวงพ่อนั่งเอ้าทำไมวะสถานีของเราทำไมมันเงียบ ทำไมไม่มีเสียง ขึ้นไปดูซิ พระมันก็ขึ้นไปดูเมื่อกี้เนี่ย มันกลับลงมารายงานว่า พระเวรที่เฝ้าสถานีวิทยุกดสวิตช์ผิดว่างั้น โอ้ หลวงพ่อเลยกำชับเลยบอกว่าผู้ใดก็ตาม ไปเฝ้าสถานีนั้นนะคือหัวใจของของวัด จุดหนึ่งคือธรรมคำสอน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คำสอนขององค์หลวงตา เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจเป็นกรณีพิเศษ ผู้ที่ไปเฝ้า ผู้ที่ไปเฝ้าสถานีวิทยุ ก็คือให้เฝ้าไปเลยก็ได้ไม่ต้อง มาเป็นเข้าเวรศาลาแต่ใส่ใจต้องดูแล บริเวณนั้นให้สะอาดเรียบร้อยคือเป็นหอธรรม เป็นหอธรรมะ พระของเราที่เขามาอยู่วัด หรือว่าพวกปฏิบัติธรรมอยู่ในวัด อย่าไป น้อยใจหรือว่าข้ามาอยู่วัดนาคำน้อยไม่ได้ฟัง ธรรมคำสอนไม่ได้ได้รับการอบรม ธรรมคำสอนอันนั้นแปลว่า เหมือนกับมาเป็น ลิงข้างบางชะนี หมูป่ากระรอกกระแตภายในวัดของหลวงพ่อ ถ้าหากว่าผู้ที่เข้ามาศึกษาแล้ว หลวงพ่อก็แจก วิทยุให้ คนละเครื่องแต่ค่อยๆฟังไม่ให้เปิดแรงเปิดฟังพอได้ยิน แล้วก็ฟังธรรมเทศนาของหลวงตา วังให้ฟังวันละหนึ่งกัน หรือถ้ามีโอกาสก็ นานๆเราจะฟังหรือมีโอกาสที่ พร้อมที่จะฟังก็เปิดฟังได้หลายกัน แต่แนะนำว่ากลางวันเนี่ยหลวงตาท่านจะไปเทศนา ในที่ต่างๆคล้ายๆว่าอบรมศรัทธาญาติโยม จากจาตุรทิศหรือว่าท่านไป เทศในงาน รับทองคำเข้าคลังหลวง เป็นส่วนมาก แต่พูดเรื่องศีลเรื่องกฎระเบียบเรื่องการเป็นอยู่เรื่องพระคุณของพ่อแม่ และการพร้อมเพรียงสามัคคีท่านจะพูดในลักษณะนี้ถ้าเทศตอนกลางวันนะ แต่ภาคกลางคืนตั้งแต่สองทุ่มสองทุ่มแล้วไปถึงตีห้า ท่านจะอบรมเรื่องของพระ สถานีวิทยุของหลวงตาที่เราได้ประชุมหารือกันว่า กลางคืนตั้งแต่ สองทุ่มถึงตีห้าเนี่ย ต้องมีอบรมพระเท่านั้น เพราะว่าพวกเราผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมะ เวลานั่งภาวนากลางคืนเวลากลางคืนเราก็นั่ง เปิดเทปแล้วก็นั่งภาวนาฟัง แต่สองทุ่มพระวัดป่าบ้านตาดท่านจะเปิด เอ็ม พี สาม หรือว่าทำวัดเย็น ตอนเช้าตีห้าท่านก็จะเปิดทำวัดเช้า ถ้าว่าศรัทธาญาติโยมผู้ใด จะจะเปิดเทปสองทุ่มก็ทำวัดเตรียมตัวทำวัด ไปพร้อมกับวัดป่าบ้านตาดเลย ท่านว่าอาลาหั่งเราก็ต้องอาลาหั่งตามเลย ตอนตีห้าก็เหมือนกันลุกขึ้นมาก็เอาทำวัดเย็นพร้อมกับท่าน นี่แหละเป็นกิจวัตร ข้อวัดประจำวัน ล้วนแล้วจะเป็นสิริเป็นมงคลของชีวิตทั้งนั้น ดีกว่านอนขี้เชาเฉยๆมันไม่เกิดประโยชน์ ก่อนนอนก็ไหว้พระ ตอนเช้ามาก็ทำวัดเช้า พร้อมกับพระวัดป่าบ้านตาด แต่ตอนกลางคืนตั้งแต่สองทุ่มแล้วไป จะเป็นตีสองตีสามตีสี่ก็ตามถ้านอนไม่หลับ เราก็ขึ้นมา เปิดวิทยุแล้วก็นั่งฟัง จะนอนฟังนะ ถ้าเราเอาจริงเอาจังนะอย่านอนฟังให้นั่งฟัง พอนั่งฟัง ตั้งอกตั้งใจฟังในฟังในช่วงที่มันไม่ง่วงนะนะ เราลุกมานั่งฟังด้วยความใส่ใจ ด้วยความสนใจ พอนั่งฟังเสร็จแล้วก็สักกันนึง เรายังคอยพัก กราบพระแล้วก็ยังคอยปิดวิทยุแล้วก็นั่งภาวนาต่ออีก กำหนดดูจิตใจของตนเองอีกสัก ยี่สิบสามสิบนาทีหรือว่าจิตใจวันไหนมัน โล่งโปร่งสบายมีความสุขก็นั่งต่อไปอีก เราไม่ต้องห่วงเรื่องการนอน เรานอนมาในภพในชาติติดภพติดชาติไปนี่ <laughs> ชาติไหนที่เป็นงูเหลือมเนี่ย นอนไม่รู้จักตื่นนอนเป็นเดือนเดือน เออเพราะนั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องนอนนะ นั่งภาวนาดีกว่า ปลุกจิตปลุกใจของตนเอง นี่แหละกลางกลางคืนพวกเรามาอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยพวกเราอย่าไปคิดว่าเราด้อยหรือว่าหย่อน หรือว่าไม่รับไม่ได้รับการศึกษา จากครูบาอาจารย์ อันนั้นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องพูดอย่างนั้นได้นะ ถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยเปิดฟัง ธรรมเทศนาของหลวงตาฟังวันละหนึ่งกันก็น่าจะเพียงพอ จากนั้นถ้าเราจะ เสริมเข้าไปอีกนะหอธรรม หอธรรมก็คือ ที่ศาลาของเราเราปลูกขึ้นมาเป็นกุฏิ แล้วก็มีพระไตรปิฎกไม่รู้กี่ชุดต่อกี่ชุด ทั้งมหามกุฏด้วยทั้ง กรมการศาสนาด้วย ทั้ง ปุ้ยแสงสายด้วย ทั้งบาลีด้วย มันเยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่นักธรรมตรีจนถึงปทเก้า อยู่ที่นั่นใน ในกุฏของเราถึงประยัดนะ ดังนั้นธรรมลิขิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ ของมุตโตไทยของหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่เทศ หลวงตามหาบัว หลวงปู่ล่าหลวงปู่ชาหลวงปู่ดุล หลวงพ่อพุธ หลวงปู่ฉิม หลวง พ่อลี หลวงปู่ดุลมีเยอะแยะไปหมดเลยธรรมลิขิตของครูบาอาจารย์เต็มไปหมดอีกเหมือนกัน สรุปแล้วก็คือทางเสียง ก็ฟังเทศของหลวงตากลางวันก็ธรรมเทศนาครูบาอาจารย์หลายๆองค์ ที่เราฟัง ถ้าใฝ่ในการศึกษานะใฝ่ในการเรียนรู้ จากนั้นเมื่อเมื่อเราเรียนแผนที่เรียนรู้แล้วนะ เราก็นำมาปฏิบัติ จุดไหนที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วนะเป็นแนวทาง ที่เราจะปฏิบัติได้ท่านให้ทำยังไง เพราะครูบาอาจารย์ แต่แต่ละองค์นะท่านจะให้แนวความคิดเหมือนกับของท่านนั่นแหละท่านเคยผ่านมาอย่างไงปฏิบัติมาอย่างไร เหมือนกับท่าน เป็นเฒ่าแก่สวนยางแต่ท่านก็อธิบายเรื่องสวนยางให้เราฟังท่านก็ขายได้เงินเหมือนกัน แต่บางองค์ท่านทำนาท่านก็อธิบายเรื่องการทำนาให้เราฟัง ขายข้าวก็ได้เงินเหมือนกัน บางองค์ท่านแบบ ขายปลูกมันสำปะหลัง นั่นแหละแต่ละองค์ถ้าเราฟังแล้วชั้นเชิงเลี่ยเหลี่ยม หรือว่าการประพฤติปฏิบัติของท่าน ถ้าเราฟังดูแล้ว ล้วนแล้วจะเป็นประโยชน์เราจะนำเอาเอาองค์ไหนมาเป็นแบบอย่างเอามาเป็นตัวอย่างของเรา นี่ให้พวกเราศึกษา เมื่อศึกษาแล้วก็นำมาปฏิบัติกับตนเองเพราะนั้น หลวงพ่อจึงบอกว่าสถานีวิทยุของ เราในวัดเนี่ยเป็นหัวใจของวัด ถ้าหากว่าผู้ใดใฝ่ ในการศึกษาเรียนรู้ นั่นน่ะ ยกระดับจิตใจของตนเองถึงพ้นทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้ เพราะ วงหลวงตาที่ท่านเทศหลวงพ่อเข้าไปไม่ได้ไม่ได้เทศทุกวี่ทุกวันอย่างนี้อีกต่างหาก ที่จะหาเทปมาฟังก็ไม่ใช่ของได้ง่ายๆเทปในวัด มันมีไม่กี่เครื่องมีเครื่องสองเครื่องก็อยู่กับนะผู้ท่านดูแล ท่านก็ไม่ได้ใช่ให้จะให้สุ่มสี่สุ่มห้ากลัวมันจะเสียนะ เสียแล้วก็หาอะไรซ่อมซ่อมยากอีกต่างหากนู่น อยู่อังกฤษ เยอรมันนั่น ยี่ห้อฟิลิปนี่ห้อกุนดิก สมัยนั้น มันไม่ใช่ของญี่ปุ่นอย่างทุกวันนี้เพราะนั้น ที่จะได้ฟังธรรมเทศนาขององค์หลวงตานี่ยาก แล้วก็หนังสือก็ท่านก็ไม่ได้พิมพ์อีกสมัยยุคสมัยนั้น พอหลวงพ่อเขาไปอยู่ใหม่ บางทีก็สามวันบ้างเจ็ดวันบ้าง ประชุมแต่ประชุมบ่อยนะ แต่พอประชุมแต่ละครั้งเนี่ยหลวงพ่อเข้าไปสองพันห้าร้อยสิบสอง สนามบินของฝรั่งเนี่ยเริ่มมาแล้วนะ ฝรั่งเข้ามาแล้วที่จะมา เข้ามาในเมืองไทย พวก นานา ก็เลยอะไรกองทัพพวกนาโต้พวกอะไรนั่นเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเพื่อจะไป เวียดนามไปถล่มเวียดนามนั้นพวกเราก็รู้ๆกันอยู่นะ แต่เวลาหลวงตาจะเทศเนี่ยพอเทศเทศเทศไปน้อยนึง เสียงไอพ่นมันก็วิ่งอ๋อม หยุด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 เงียบ ก่อนที่จะผ่านไปได้พอผ่านไปแล้วท่านก็เทศต่อ แต่บางครั้ง เทศไม่รู้ ตั้งสามสี่ห้าครั้งบางบางทีนะถ้ามันมันเร่งเข้ามา บางทีท่านเลยไม่ให้อัดไม่ให้อัดเทปในช่วงนั้น เพราะมันเสียงรบกวนมาก อยู่ในสนามบินอุดรก็เสียงสนั่นหวั่นไหวอีก เเขาทดลองลองเครื่องของเขาก่อนที่จะขึ้น ที่มันลงแล้วเขาก็ทดลองเครื่องอีกเสียงดัง รบกวนท่านไม่ให้อัดเทปพวกเราฟังดูสิดูสิ ในช่วง สองพันห้าร้อยแปด จนถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ไม่ค่อยมีเทปของหลวงตานะ เนี่ยหลวงพ่อบอกให้บอกให้ฟังเลยว่า ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ สนามบิน อุดรนะ มันเครื่องบินเครื่องบินขึ้นลง บ่อย หลวงตาจึงไม่ได้อัดเทปพระฝรั่งท่านไม่ได้อัดเทป พอเปิดเข้าไปหน่อยนึงก็เอาละเสียงดัง เครื่องบินลงเครื่องบินขึ้นเครื่องบินผ่าน นี่แหละ อันนี้ก็คือที่หลวงพ่อเข้าไปศึกษาในกับองค์หลวงตาเจ็ดวันบ้างสามวันเป็น อย่างมากที่ท่านอบรมพระ ต่อมาก็พูดพูดเทศเทศเทศ พอท่านมาถึงแล้วเทศเทศอบรมพระแล้วก็ ทางวันก็เอาเลิกกัน มีอะไรก็ พูดเรื่องวินัยเพื่อกฎระเบียบ อันนี้ก็คือการอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด เพราะนั้นมาอยู่ที่วัดของเราเนี่ย เราเปิดสถานีวิทยุเปิดตลอดเลยแต่เอาธรรมเทศนาของท่าน ตั้งหมื่นกว่ากัน ที่อัดมาแล้วประมาณ แปดพัน กว่ากันนะ เอามาเทศ กลางกลางคืนต่างกลำต่างวาระ เอามาเทศให้พวกพระพวกศรัทธาญาติโยมฟังนี่แหละ หลวงพ่อว่าถ้าผู้ใฝ่ในการศึกษาเรียนรู้ ในภาคปฏิบัติด้วยในการได้ยินได้ฟังนะหลวงพ่อว่า สะดวก สะดวก แต่บางทีมันสะดวกจนเกินไป จนเคยชิน จนเคยชินจน เป็นธรรมดาไปฟังเหมือนธรรมดาเหมือนกับฟังเหมือนกับเสียงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกับเสียงเครื่องจักรเครื่องยนต์ลักษณะอย่างนั้นนะ ฟังแบบไม่ใส่ใจ ก็เลยดื้อด้านไปจิตใจก็เลยด้านไปแต่มันไม่ดีเหมือนกันนะ เพราะนั้นถ้าเวลาจะฟังตั้งใจฟัง นั่งภาวนาขัดสมาธิฟัง เมื่อฟังจบแล้วก็ปิดปิดแล้วก็นั่งภาวนาต่อ จากนั้นค่อยปิด นี่แหละฟังเป็นจิตจลักษณะให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าทำคำสอนขององค์หลวงตาเนี่ยฟังดูเถอะนะใหม่ๆจะฟังจะไม่เข้าใจ เพราะท่านเทศธรรมะลึกซึ้งมาก ถ้าผู้ปฏิบัติแล้วเนี่ย ได้ยินแล้ววางไม่ลง มีแต่จิตตาม ถ้าหากว่าผู้ได้ปฏิบัติภาวนาเป็นเป็นไปได้แล้วนะ แต่ถ้าว่าผู้ที่เริ่มใหม่เนี่ย ฟังจะไม่เข้าใจเพราะนั้นหลวงพ่อจึงวางฐานวางรากฐานทำ เอ็ม พี สาม ของหลวงพ่อเนี่ย ฟังให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาใหม่ ผู้เข้ามาเรียนรู้ใหม่ หลวงพ่อพูดให้ให้พวกผู้ที่เข้ามาศึกษาใหม่ได้ศึกษา ในเมื่อศึกษาฟังของหลวงพ่อแล้วนะแล้วค่อยไปฟังของหลวงตาเนี่ยพยายามแกะ และพยายามฟังของหลวงตาพวกท่านทั้งหลายจะเข้าใจ พอถึงติดของหลวงตาแล้วของหลวงพ่อเนี่ย เออ ไม่สนแหละฟังของหลวงตาไปโดยตลอด แต่นานๆก็มาฟังกฎระเบียบของหลวงพ่อบ้าง เพื่อเรื่องแนวทางการเป็นอยู่การอยู่ด้วยกันบ้างกฎระเบียบบ้างนิทานชาดกบ้าง แต่เนื้อเรื่องเนื้อหาสาระธรรมะ ที่จะต่อสู้กับกิเลสต่อยตัดกิเลสจริงๆเนี่ยคือธรรมเทศนาของหลวงตา เพราะนั้นหลวงพ่อเองขอแนะนำให้คณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์นะ เรื่องการฟังอย่ามองข้าม เพราะว่าการฟังในครั้งพุทธเจ้าได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลในขณะที่ฟัง มีมากต่อมาก ที่พระพุทธเจ้าได้ แสดงธรรมแล้วก็ พระสงฆ์ที่นั่งฟังกำหนดจิตตาม จากนั้นก็ได้สำเร็จพระโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์ ในพระไตรปิฎกมากไม่ใช่น้อยไม่แพ้อย่างอื่นเลย เพราะนั้นการฟังธรรมเทศนาที่ท่าน รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมอย่างองค์หลวงตาเนี่ยเราฟังเถอะนะ หลวงพ่อมั่นใจว่าพวกเราจะ ได้รับ อัดรับธรรมรับความรู้เรื่องสมาธิเรื่องปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านจะเน้นเรื่องปัญญามากกว่านะหลวงตาแต่ของหลวงพ่อ เอ็ม พี สาม ของพ่อเนี่ย หลวงพ่อจะเน้นเรื่องศีลกับสมาธิ นะ แต่ปัญญาเนี่ยห่างๆหลวงพ่อจะแยบเรื่องปัญญาเพราะเห็นว่าองค์หลวงตาท่านพูดเรื่องปัญญามากต่อมากแล้ว เพราะนั้นหลวงพ่อจะพูดเรื่องกฎระเบียบการเป็นอยู่ จากนั้นก็เรื่องสมาธิที่ทำจะทำยังไงจิตใจจึงจะสงบ จิตใจสงบมีกี่ขั้นในการจิตสงบเป็นสมาธิมีกี่อย่าง จากนั้นก็เรื่องแยบไปทางวิปัสสนา บ้างแต่ถ้าจะให้ฟังจริงๆก็คือวิปัสสนาก็คือองค์หลวงตา ท่านอธิบายได้กว้างขวางมากเลยเรื่องวิปัสสนา เพราะนั้นเรื่อง อัดเรื่องธรรมด้วยว่าพวกเราเข้ามาอยู่ ในวัดของหลวงพ่อพวกท่านทั้งหลาย อย่าไปคิดว่าการศึกษาหรือว่าการ ปริยัติเนี่ย พวกท่านอ่อนพวกท่านอย่าคิดอย่างนั้นนะ ถ้ามีช่องทางที่จะค้นคว้าศึกษาได้ แต่ผู้ที่เข้าไปดูแลสถานีวิทยุก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูด พระในวัดของเราน่าจะ ให้ความใส่ใจสนใจที่ว่าเป็นหัวใจของวัด คือให้ธรรมะให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ถึงจะให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารให้อะไรก็ตาม สู้ให้ธรรมะไม่ได้การให้ธรรมะคือให้หลักเหตุผล คนที่มีเหตุมีผล คนที่มีศีลมีธรรม ไปอยู่ณสถานที่ใดร่มเย็นเป็นสุขไปหมดนะ ถ้าคนไร้เหตุผลคนไม่มีเหตุผลทำอะไรทำอยากอยากจะทำอะไรทำตามที่ตัวเองอยากทำ ไม่มองหน้ามองหลังไม่มองสูงมองต่ำไม่มองซ้ายมองขวา ไม่มองสิ่งควรไม่ควร นั่นแหละอันนั้นแปลว่าไม่อยู่ในหลักเหตุผล เมื่อไม่อยู่ในหลักเหตุผลก็มันก็ เกะกะล่าลานขวางไปหมดอะทีนี้เมื่อขวางไปแล้วกันนะ มันจะเดือดร้อนใครล่ะมาเดือดร้อนตนเองทีนี้มันไม่ใจเดือดร้อนคนอื่นใครอื่นหรอกแต่คนอื่นเดือดร้อนไปแล้วล่ะ ผลที่สุดก็ไม่ย้อนมาหาตัวเองตัวเองเกิดนะ หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไปหน่อยวิตกกังวลนะท่าน ทางที่มาปฏิบัติธรรมกลับมาได้แต่เรื่อง ไม่เป็นเรื่องเข้ามาสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเรานะเพราะฉะนั้นขอฝากไว้กับพวกเราคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ธรรมะเป็นของร่มเย็นเป็นสุขนะถ้าหากว่าผู้ใดนำ ทำคำสอนนำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของเราแล้ว มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็ขอย้ำอีกเรื่องสถานีวิทยุนะ ให้พวกเราใส่ใจสนใจนะให้ช่วยๆกันดูถ้ามันขาดเหลือขาดตกอะไร ไม่มีอะไรที่มันขาดเหลือขาดตกที่มันไม่ดีบอกหลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะใส่ใจและจะดูแล สถานีวิทยุของหลวงตา เพราะว่าเป็นเสียงธรรมะนะ เสียงธรรมะควรจะให้ฟังได้ตลอดเวลา และก็ใส่ใจให้มีเสียงออกตลอดเวลา เพราะว่า เรา เข้ามาอยู่ในวัดวาศาสนาเนี่ยเรามาศึกษา ส่งเสริม และก็ปฏิบัติธรรมะนะไม่ใช่มุ่งหวังอย่างอื่นนะ เรื่องอย่างอื่นปะเขปะขาเรื่องลาภเรื่องยศเรื่องคนยกย่องเชิดชูบูชาคนมาวัดมากๆนะ อันนี้มันเรื่อง นอกๆนะแต่เรื่องหัวใจจริงๆของที่เราสนใจจริงๆ ที่พวกเรามุ่งมั่นจริงๆนะเราจะไปมุ่งมั่น ข้างนอกอย่างนั้นแปลว่าผิดที่ผิดทางนะพระลูกพระหลานน้องนุ่งทั้งหลายญาติโยมนะ เราต้องมุ่งหวัง จะทำยังไงจะยกระดับจิตของเราใจของเราเนี่ย ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดความเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้น จากอาสวะกิเลส เห็นโลก มองโลกมองธรรม มองธรรมมองโลก มองอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ให้จิตใจของเราให้เห็นให้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ให้รู้แจ้งเห็นจริงใน เรื่อง โลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ ยกจิตใจของตนเองให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารถึงพระนิพพานนั่นแหละเลิศประเสริฐอันนั้นคือหัวใจ ของพวกเราท่านทั้งหลาย แต่เรื่องของ คนมามากๆอย่างวันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะปลื้มใจเพียงแค่นั้นไม่ได้ แต่งานศพเขาก็ยังไปมาก และงานอย่างอื่นก็มีมาก ถ้า หามแห่คนไปประหารเนี่ยกับคนอยากจะไปดูก็มากเหมือนกันนะ ไม่ใช่แต่จะมากแต่ทางดีนะทางเลวทางชั่วเขาก็มากเหมือนกัน เพราะนั้นเราจะไปคิดว่าคนมากคนน้อยจุดนั้น เออแต่ว่าเรื่องจิตใจของเราเนะ่ะ เราจะยกระดับจิตของเรา ใจของเราเนี่ย ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นตามแนวของพุทธะ พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ต้นที่โคลนต้นโพนะท่านตรัสรู้อะไรนั่นนะตัวอย่างที่ดี เออเราอย่าไปคิดในช่วงที่ ท่านไปแสดงธรรมแล้วไปไปโปรดคนมามาก แล้วก็ไปปลื้มใจกับจุดนั้นไม่ใช่จุดหัวใจจริงๆพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ซะก่อน จึงมีสิ่งเหล่านั้นเข้ามา ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ในวันเดือนหกเพ็ญ ในวันนั้น จะมีวัน วันเหล่านั้นๆได้อย่างไง ถึงวันนั้นๆก็เป็นนั้นๆแบบกิเลสทั้งหมด แต่นี้ถ้าว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้คำนั้นธรรม อันบริสุทธิ์ หลุดพ้น จากนั้นมีอย่างอื่นเข้ามาเสริม เป็นของเสริมเท่านั้นเองจุดอื่นนะ แต่จุดหัวใจจริงๆก็คือให้ภาวนา จะทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ถึงแดนพระนิพพานตามแนวแถวของพุทธะตามแนวแถวธรรมเทศนา ขององค์หลวงตาที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะ ให้พวกเราเน้นจุดนั้นนะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา อย่าไป เน้นเน้นอย่างอื่นเรื่องลาภเรื่องยศเรื่องสรรเสริญเยินยอ มันอยู่ในโลกทั้งนั้นละอีกไม่กี่วันต่างคนต่างไปละ เวลามากันถ้ามีหน้ามีตา ยืดอก ต่อพอพอไปแล้วไปกระหล่อมกระแหลม หมดไปทีละคนสองคน ไม่รู้ไปที่ไหนก็ไม่รู้เวลาไป เวลาออกมานะ แสดงอกยืดหน้ายืดชืด ยืดอกยืดไหล่ ชุมชนสังคมให้คนรู้แต่พอไปจริงๆหายไปมาล้อมกอมแกมไปทีละคนสองคน เพราะเหตุไรแค่นี้แหละคนเรามันเกิดมาเนี่ยทำอยากจะทำยังไงได้ เราต้องรู้เรียนมาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็สุดท้ายเป็นยังไง เราต้องเรียนให้รู้ทั้งหมด จากนั้นเราจะวางใจยังไงเราจะทำใจยังไง จึงจะไม่หลงโลกหลงทาง รู้แจ้งเห็นจริง รู้เขารู้เรารู้ตนเองไม่ให้หลงอย่าลืมตัวสรุปแล้วนะ อารับพรนะทีนี้นะ พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร วันนี้ก็ให้แนวความคิดสำหรับศรัทธาญาติโยมอีกแนวหนึ่งเหมือนกันนะ